สัมปยุตตาธรรมวิปากาธรรมวิปากาธรรมธรรมะเนววิปากนาวิปากาธรรมธรรมะอุปาทินุปาต

sahakata dhamma tasanena pahata dhamma bhavanayapahata dhamma devata ยาปหาตาปะเหตุกาตามาเนวะตาเสนนันภาวนายาปหาตาปะเหตุกาตามาอาเจยคามิโนธรรมาอปเจยคามิโนธรรมาเน ปจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธรรมาเสคาธรรมาาเสคาธรรมาเนวเสคานาเสคาธรรมาปริตตาธรรมามา

ยตนะโกตะพายตนะมานายตนะธรรมายตนะอัตถารสธาตุย นวิญญาณธาตุชิวหาธาตุรสธาตุชิวหาวิญญาณธาตุกายธาตุโปวดธาตุกายวิญญาณธาตุมโนธาตุธรรมธาตุมโนวิญญาณธาตุอาวิสติี านิจักุนตริยังโสตินตริยังานินตริยังชิวินตริยังกายินตริยัมินตริยังอิทินตริยัง priyang jivitind priyang sukhind priyang sukhind priyang somanasin priyang domandasin priyang upekkhind priyang sattind priyang yang satin triyang samatin triyang panin triyang anyata anyasa mitin triyang anyin triyang anyata wintriyang jata riyarya sadjangi dukhang riyarya sadjang Sambhuto Ariyasajang tuh Kaniro tuh Ariyasajang tuh Kaniro